มาเราชวนเฮียฟอสเทบุ๊กไหม
จอยมา
เฮียฟอสเทบุ๊ก ไหน คุณฟอสคุณบุ๊ก
สวัสดีจ้า
ฮัลโหลพี่ชาย
สวัสดีครับ
ที่อยู่บนรถ
สวัสดีครั
เอ้า
บ
คนละที่
ไอ้ฟอสขับรถอยู่ปะเนี่ย
ขอใส่ ฟิลเตอร์ก่อนได้ไหม
ผมเหรอพี่
ได้เลย
พอดีเพิ่งเรียนเสร็จ ก็เลยกำลังกลับบ้าน
ไปเรียนอะไรมาวะ
อ๋อ เรียนเต้นเหรอ
เรียนร้องเพลง
งั้นก็
ครับ
งั้นก็วางโทรศัพท์อย่างนั้นแหละไม่ต้องดูหรอก ขับรถ
เออ เดี๋ยวผมใช้ใจมอง
พี่จิมเป็นไงบ้าง
ผมใช้ใจมองแล้วกัน ตาผมมองทางอะ
ได้
นี่ เนี่ย
ดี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 
แฟนมีเป็นไงบ้างพี่จิมหนุกไหม
ยังไม่เริ่มครับ
อยาก พรุ่งนี้พรุ่งนี้
เอาพรุ่ง
พรุ่งนี้
นี้เหรอ เอาเหรอ ไม่หมายถึงที่เกาหลีนะ
เพิ่งถึงเนี่ย
เออใช่เพิ่งถึง
เอ้าเหรอ
เพิ่งถึงเออ เพิ่งถึงเพิ่งถึง แล้วพี่บุ๊กอยู่ไหนเนี่ย
พี่กำลังจะไปฟิตเนสครับน้องชาย
อ่า
ใช่ อุ๊ยฟิลเตอร์ปลอมมากเลย <laughs> เดี๋ยว
พูดถึงฟิตเนสอยากไปฟิตเนสเลยวะ
เดี๋ยวเราเจอกันที่ญี่ปุ่น
ได้เลยน
อืม
ี่ก็รอเจออยู่
ก็ คือยังไงนะโชว์
อย่าบอสไปไหนเนี่ย อะไรนะ
กำลัง กำลังไป จริงๆเพิ่งเรียนเสร็จจะไปฟิตเนสแหละ
อ๋อ เอ้าไปที่เดียวกันไหมเนี่ย
ไม่ครับคนละที่
คนละที่อยู่กัน
อ๋อ
คนละโยชน์
อ๋อ
ตอนนี้อยู่แถวลาดปลาเค้า
โอ้
แล้วคุณสองคนไปญี่ปุ่นเมื่อไหร่นะ
อืม
วันนี้จะ
พรุ่งนี้ครับ
ฮะวันนี้เหรอ
ใช
อ้าวฟอสบ่อกพรุ่งนี้ผมบอกวันนี้
สี่ทุ่ม อ้าวฟอสมึงไปพรุ่งนี้เหรอ
ก็เราบิน4 ทุ่ม flight เราปะวะ
วันนี้
ไม่รู้อ่ะมันเลยเที่ยงคืนก็เลยนับเป็นพรุ่งนี้ไง
<laughs> อย่าตกเครื่องก็พอพี่ชาย
อ๋อ
คือขึ้นเครื่องวันนี้แต่ถึงญี่ปุ่นพรุ่งนี้ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
โอเคโอเค
เออเอาแล้วพี่บุ๊กรู้ยัง <laughs> พี่บุ๊กรู้ยังอ๋อโอเค
รู้ว่านัด คณะสี่ทุ่มคณะสี่ทุ่ม
อ๋อโอเคโอเค
สี่ทุ่มวันนี้ใช่ไหมหรือสี่ทุ่มพรุ่งนี้
วันนี้พี่วันนี้วันนี้วันนี้
โอเค โอเค
ใช่
เออ
ไฟประมาณเที่ยงคืนอ่ะ
อ๋อจะถามว่าแล้วที่เกาหลีก็คือโชว์เสร็จแล้วก็บินมาญี่ปุ่นเลยเหรอครับ
ใช่เอ้ยไม่ไม่วันรุ่งขึ้นวันรุ่งขึ้น วันรุ่งขึ้น
อ๋อวันรุ่งขึ้น
แต่เราโชว์วันเดียวกันนี่ใช่ไหม
ใช่
แค่คนละรอบ
ฟอส
ครับ
ฟอส
ว่าไงพี่
วางไปก่อนเดี๋ยวมึงค่อยโทรมา ตั้งใจขับรถน้องชาย
ได้เลย เดี๋ยวคุยกัน
อืม
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บ
จบจบ
เจอกัน
จุ๊บจุ๊บ ออกไงวะเนี่ย
สนามบิน4 ทุ่มนะเพื่อน เดี๋ยวไม่ใช่ผมไปคนเดียวนะ
อ๋อ
ขำพี่ชายกู
บ๊ายบาย
บอกคนละเวลา
ไม่ ฟังด้วยนะ
เออ โอ้ยพี่บุ๊กถ้าไปพรุ่งนี้ก็มีเวลาดิ
อืม พี่มีเวลาเที่ยววันหนึ่งเต็มๆเลยอะ พี่ว่าจะ
ไป ฝากฝาก
เฮ้ยแต่ว่า
ฝากหน่อยดิ
อะไรนะ
อยากได้ของวะอยากได้ของวะ
เฮ้ยเดี๋ยวซีโชว์วันไหนนะพี่จิมกับซีโชว์วันไหนนะ
ยี่
โชว์วันเดียวกันนะแต่ว่าโชว์
สาม คนละเวลา
หลังบุ๊กปะ
ใช่แล้ว
อ้าวแสดงว่าพรุ่งนี้เราก็ว่างปะใช่ปะพี่จิม
ใช่
พรุ่งนี้กูไม่ว่างเนาะ
เออผมไม่ว่างแต่ของพี่บุ๊กก็ว่าง
อ้าว
พรุ่งนี้กูไม่ว่างพรุ่งนี้กู
อ๋อ พรุ่งนี้พี่จิมโชว์ที่เกาหลีใช่ไหมแล้วก็
yes sir
บินมาที่ไทย
yes sir
อ่า
ฮะไม่บินไปญี่ปุ่นเลย
ไม่ไปญี่ปุ่นเลย
เออญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นขอโทษ โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แต่ ตอนนี้ญี่ปุ่นเขาก็มีเปิดให้ขายบัตรอยู่นะ
เออใช่ใช่บัตรยังเหลืออยู่นะครับทุกคน
แต่อยาก จะบอกแฟนๆแบบ
อ่ะบุ๊
ใช่
สามารถไปซื้อกันได้นะจ๊ะ
กขาย ของหน่อย
อืม
อะไรนะ
บุ๊กขายของหน่อย
ครับผมบัตรยังเหลืออยู่นะครับ fan meet 12นะครับ fan day 12นะครับ in Japan นะครับก็ไปหาพวกเราได้นะครับบัตรยังเหลืออยู่นะจ๊ะ
อืม
อืม
แต่ผมว่าแบบ แฟนมีตที่ญี่ปุ่นก็คือมันก็ดีเหมือนกันนะคือเราไปเมืองนาโกย่าก็คือไปดูแฟนมีตเราเสร็จปุ๊บก็คือเที่ยวแถวนั้น
อืม ใช
ได้เลยเพราะว่าบร
่
รยากาศดีด้วยแบบสถานที่ท่องเที่ยวก็เยอะด้วย
เออแต่
อันนี้เป็นครั้งแรก ครั้งแรกด้วยนะที่ผมไปนาโกย่าไม่เคยไปเลย
เออพี่ก็เหมือนจะครั้งแรกนะไม่แน่ใจจำไม่ได้เลยอะว่าครั้งแรกหรือเปล่าอ่ะ
นี่ครั้งแรก เออ
เออแต่น่าเหมือนจะครั้งแรกนะที่นาโกย่า
เออ
อืม
น่าไปน่าไปเขา
นี่จะบอกให้ว่าเมื่อคืน
บอก
fitting จนถึงประมาณตี 4ตี 5
ฮะ
อื
Meeting อะไร
ม
meeting อะไรอ่ะ
fitting ชุดเนี่ยแหละไม่หมายถึงบุ๊กแบบว่าเตรียมชุดไปถ่ายอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อเตรียมไปเตรียมไปอ่าอ่าอ่าโอเคโอเค
เออ ใช่ประมาณตี
อ๋อเป็น
4 ตี 5กว่าจะได้นอนนะพี่จิม
คนจัด เป็นคนจัดกระเป๋านานใช่ไหม
อืมไม่คือบุ๊กตั้งใจจะไปถ่ายรูปด้วยแหละก็เลยแบบว่าเหมือน
อ๋อ
fitting ชุดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออตั้งใจ
นี่ก็ฟิต
จะไปถ่ายรูปเลย
นี่ก็ฟิตนี่ นี่ฟิต
เออแต่เห็นแล้วซีใส่กางเกงขาสั้นน่ารัก
กางเกง ใช่
กูจัดกระเป๋า5 นาทีเสร็จ
พี่ชาย
ผมตั้งใจไปถ่ายรูปเลยไงพี่จิมเดี๋ยวเตรียมกล้องไปด้วยเดี๋ยว
พี่ชายก็
อะไรนะ
ไปถ่ายด้วยกัน
มีกล้อง ด้วยเหรอซื้อกล้องมาใหม่เหรอ
ฮะ
ไม่มีเป็นเหมือนเป็นกล้องที่แบบมีแฟนคลับให้มาเป็นกล้องแบบดิจิตอลเล็กๆอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่เคยใช้เลย
อ๋อ
เออเดี๋ยวลองไปถ่ายดูเปิดแฟลชน่าจะสวยอะไรเงี้ย
อ๋อ เฮ้ย
คือนี่แบบว่าชอบ mood ประเทศญี่ปุ่นไงแบบแสงสวยอะไรอย่างเงี้ยเลยคิดว่าเออต้องไปถ่ายรูปแล้วต้องมีรูปลงแหละ
อ่า ใช่
อืม
ที่นี่ก็แสงดีพี่ปุ๊กที่นี่ก็แสงดี
อ่านี่ไป
แบบมุมไปตรงไหนก็คือแบบโอ้โหได้เลย
จริง แต่เกาหลีแสงดีมาก
แสงดี
นี่ไปเมืองอะไรกันอะ
โซ
โซครับโซ
อยู่โซลใช่ปะ อ่า
Yes sir.
ครั้งแรกปะของพี่จิมกับซีครั้งแรกปะที่โซล
เยอะ
Yes, my first time in Korea ครับ
อันนี้ผมครั้งที่สอง
อ๋อ อ่าโอ้ยอยากแนะนำร้านที่บุ๊กพาไปที่ตอนนั้นบุ๊กไปกับพี่ปาล์มพี่ปาล์มพาไปกินอร่อยมาก มันเป็นเหมือนร้านแบบ
เหรอ ไม่ อ๋อ
มันจะเป็นร้านแบบว่าที่เขาเหมือนเอาข้าวอ่ะมาผัดให้เราก่อนใช่ปะแล้วเราก็จะกิน
อ่ะ
กินกินกินไปสักพักหนึ่งก่อนอ่ะแล้วพอมันข้าวมันเหลือนิดนึงอ่ะเหมือนเขาก็จะแบบ
อ๋อ
เอาข้าวมาทำให้ติดกระทะ
ข้าว
แบบว่า
คลุก โจกุปิ
เออเดี๋ยว
โจกุมิ
เดี๋ยวส่งรูปให้ดูเดี๋ยวส่งรูปให้ดู
เอ้ยแต่
ยังมี
ผมอยากกินไส้ย่างเนี่ยไส้ย่างกับไส้กรอกเลือดอันเนี้ย อยากลองกิน
โอ้ ยอันนี้ไม่เคยลองเลยอ่ะ
แล้วก็ เออแล้วเขาบอกว่ามันมีร้านเจ้าดังที่มันเป็นพริกหยวกแล้วก็เขาใส่หมูสับแล้วเขาย่าง
พริก
โคตรโคตรอยากกิน
พริกหยวกเหรอ
พริกหยวก
เออ
น่ากินน่า
กิน
กิน
กินพริกหยวกไม่เป็นอ่ะ
เอาเหรอลองกินอร่อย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 
<laughs> feel มันคล้ายๆมะเขือเทศอ่ะไม่เอาอ่ะน่ากลัว
อร่อย บ้า <laughs> พี่บุ๊กก็กินมะเขือเทศไม่ใช่เหรอ
ไม่กินพี่ไม่กินมะเขือเทศแต่พี่แค่กินน้ำมะเขือเทศ
อ้าว
เอ้าแต่
เฉย
แล้วทำไมตั้งด้อมตัวเองมะเขือเทศ
อ๋อ เออมะเขือ
ๆโอ้โห
อ๋อชอบกินน้ำ
เออไม่ไม่ไม่คือพี่อ่ะเหมือนคิดตลกแหละจริงๆคนถามเยอะมากเลยนะจริงๆแบบเหมือน
อ๋อ ชอบน้ำมะเขือเทศ
feel คิดตลกอะว่าแบบว่า เราไม่ชอบมะเขือเทศใช่ป่ะแต่เราชอบมะน้ำมะเขือเทศอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบเออไม่รู้จะตั้งชื่อด้อมว่าอะไรดีก็แบบเป็นมะเขือเทศละกันอะไรเงี้ย ไม่มีเหตุผลเลย
อ๋อจำได้แล้วตอน
แค่รู้สึกว่า
LOL ตอน LOL ที่เขาส่งไอ้
อะไรนะ
น้ำมะเขือเทศมาเยอะๆอะ จำได้แล้วไปจิงมากินอร่อยอยู่นะ
อืม ใช่ ทุกวันนี้พี่ยัง
อร่อยอยู่
ทุกวันนี้เต็มตู้เย็นอยู่เลยเนี่ย
<laughs>
มีประมาณ3-4ลังอ่ะพี่จิม
จริงเหรอ
<laughs> เออแต่กินทุกวันเลยนะ
โอ้
อืมกินทุกวันเขาบอกว่าน่าจะใส่ไม่รู้จริงป่ะ
เออแต่เขาบอกว่ากินกินเยอะๆผิวเออหน้าใส
อืมแต่เขาบอกว่าจริงๆดีกว่ากินอ่ะคือเอามามาร์กหน้านะ
จริงไหมคุณหมอ อะไรนะมะเขือเทศ จริงเหรอ
อืมแต่ไม่เคยเหมือนกันไม่กล้า
เอา
เอามา เอามาล้างหน้าแบบเนี้ย
อ่า
แต่เอาไว้กินดีกว่าเสียดายของ
จริง
แต่มะเขือเทศที่นี่ก็อร่อยนี่มันแบบเป็นลูกเขาต้องแบบแกะมะเขือเทศใช่ป่ะแล้วก็เอามาแช่น้ำแข็งเอามาแช่น้ำแข็งแล้วก็ใส่เกลือแล้วพอแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วเอาออกมาแล้วก็แบบล้างล้างล้างแล้วก็กินก็คือเวลากัดมันจะดังป๊อก
อ๋อ อ๋อไอที่เขาเคลือบน้ำตาลปะ
แบบ
ใช่ไหม
อ๋อมีเคลือบแบบ
เอาไม่
แบบ
เครื่อง
เคลือบเหรอ
สด
น้ำตาล มันถังหูลูป่ะ
ๆเหรอ
เออ
สตรอเบอรี่หรือเปล่า
อันนั้น เอออันนั้นน่ะเคยแต่เห็นนะแต่ไม่เคย
เออ
อ๋อเอ้ยแต่มะเขือเทศเครื่องน้ำตาลก็มีนี่
กินอ่ะ
มี
เหรอ
ไอ้ลูกกลมๆใช่ใช่
นี่เหรอผมไม่เคยกินยังไม่เคย
เออที่เป็นสตรอเบอรี่เป็นมะเขือเทศอะไรเงี้ยเคยแต่เห็นว่าแบบเขามีอะไรเงี้ยแต่ไม่เคยกิน
ถ้างั้นต้องไปลอง อ่า
อืม
โอ้ย
ฝากถามบุ๊กหน่อยว่าที่ญี่ปุ่นจะเจอโชว์อะไรของฟอนบุ๊ก
อ๋อฟอร์ดบุ๊กมี โชว์เซอร์ไพรส์ไหมครับที่ญี่ปุ่น
อ่า โชว์เซอร์ไพรส์เหรอ
ยา
มีแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวไม่บอกละกันว่าเซอร์ไพรส์อะไรแต่ว่าเราได้เตรียมการกันมาประมาณเดือนหนึ่งแหละกว่าจะได้
ฟัง
เฮ้ย
ใช้
เดือนนึงเลยเหรอเอาแล้ว
เอาแล้ว
เอ้ย
เราต้องคิดอะไร
เออ
ยังไงเนี่ย
เพิ่ม เราต้องคิดอะไรเพิ่มเราคิดอะไรเพิ่ม
รอบนี้ฟอสเขาก็มีรอบนี้ฟอสเขาก็มี
ได้นะ
เฮ้ย
แล้วคู่เราอะเราต้องคิดอะไรเพิ่มปะ
มีผมมีโชว์ใหม่เหมือนกัน
มีเออ
เอาแล้ว เอาแล้ว
อืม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 
รู้เรื่องยัง
ไม่รู้
เว้ย spoil spoil spoil
จริงเห รอไม่รู้
spoil
นะ
ไม่รู้เลย
spoil อืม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 
โชว์ใหม่เหมือนกัน
เออ
อืมอืมอืม
อ่ะเฮียบอกมีโชว์ใหม่รู้เรื่องกับเขายัง
อะไรนะ
อ่ะไม่มี ไม่รู้ ไม่รู้
แล้วพี่จิมจะเต้นท่านี้อีกปะ
อะไรนะ
ชอบพี่จิมเต้นท่าเนี้ยเทคะแนนอ่ะ
เทคะแน นเหรอ
อืม
มีโอกาสถ้ามีโอกาส
<laughs> เฮ้ยแต่ชอบนะพี่จิมเต้นน่ารัก เดี๋ยวจะไปเต้นบ้าง
อืม
เอ็มสองสอง
อ๋อแสดงว่าคุณจะร้องเพลงเทคะแนนใช่ไหม
ไม่ <laughs> ยังไม่ได้ฝึกเลยแต่ว่าเดี๋ย
โอ้
วต้องไปฝึกกันละ แล้วพรุ่งนี้พี่จิมบินกี่โมงอ่ะบินมาญี่ปุ่นกี่โมง
ยัง
ยังยัง บิน 23
ไม่ เอ้าเหรอ
เล่นเล่นมุกนี้จบแล้วบิน 23
มาเดี๋ยว เราคุยเรื่อง schedule กันก่อนยังไงนะเผื่อจะได้แบบว่าเออนัด
ไม่เป็นไรว่า ไม่ต้องห่วงกู
ไม่เผื่อจะ
ไปหนามบินวันนี้ให้ทันก่อน
ได้ <laughs> ไม่เผื่อเราจะได้ไปเที่ยวด้วยกันไงแบบเผื่อมีเวลาว่างเนี่ยก็คือพรุ่งนี้พี่จิมโชว์ใช่ปะ
เดี๋ยวไม่มี ไม่มีรอบนี้
ไม่มีไม่มีเวลา
ไม่มีเลยเหรอ
รอบนี้ไม่ รอบนี้ไม่มี
ไม่มี
ก็คือพรุ่งนี้โชว์ตอนกี่โมงอ่ะ
ชัวร์
พรุ่งนี้โชว์ผมโชว์เที่ยง เที่ยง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 บ่าย
เที่ยงแล้วก็บินมาญี่ปุ่นเลยใช่ปะ
ๆไม่ บินวันที่23ก็คือเช้าเช้า23
23แล้วก็23โชว์อะนะ
ใช่
อุ้ยเลิศอยู่นะ ตาแตก
มันอยู่
อะ
แล้วกลับ 24
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเที่ยวเผื่อเดี๋ยวเที่ยวเผื่อ
กลับ 24
เฮ้ยอยากฝากอะพี่บุ๊กมันมีอยู่อันหนึ่ง
ได้ได้ส่งไลน์มาเลยเดี๋ยวพี่ว่าจะไปเดินกับไอ้ฟอร์เนี่ยนัดกันไปละ
ของลมคุมลานฮูด
อะไรนะ
ลมคุมลานฮูด
ลมคุมรับทูคืออะไรนะ ลม
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวพิมพ์ไป
เอาโอเคได้ได้ได้ แต่พี่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีแบบที่ช็อปหรือเปล่าอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ
อ่ามี
เออเพราะพี่ไม่เคยไปมั้งนะนาโกย่าไม่เคยไปจำไม่ได้แล้วอะ
อ๋อ
เออแต่พี่ตั้งใจไปถ่ายรูปอย่างเดียวอะเตรียมกล้องชาร์จแบตไว้เรียบร้อยสองตัวจุก
อ่า
ๆอืม
แต่พรุ่งเนี้ยเออวันที่ไปญี่ปุ่นอะอยากให้คนมาแบบมาดูกันเพราะว่าเราว่าแบบ โอ้โชว์มันแบบ
เออเราขายของหน่อยไหมเราขายของหน่อยไหม
เปลี่ยนมันเปลี่ยนไป
ขายของหน่อยไหม
มันเปลี่ยนไป
อืม
ได้ อ่ะไม่แน่เฮียฟอสอาจจะมาเต้น Hit Me Up อีกรอบ
อืม
ก็เป็นไปได้
อีกแล้วเหรอ รายนั้นนะเขาบอกว่าเขาไม่อยากเต้นไม่อยากเต้นนะแต่เขาเต้นทุกแฟนมีตเลยนะ
เต้นสะบัดคนเนี้ย <laughs> ยังไงก็ใครยังไม่มีบัตรนะครับสามารถมาดูเราได้นะทั้งเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเลย
อื ม ใช
ก็คือ
่
มาดูกันได้เลย
ที่เกาหลีทำงาน
ใช่นะครับยังซื้อบัตรได้อยู่นะครับ
เ
หรือว่าไปซื้อหน้างานก็ได้นะเผื่อใครแบบว่า
ก็ ที่เกาหลี ไม่ถึงว่า
ใช่หน้างานก็ยังมีอยู่ก็ยังมีขาย
ใช่หน้างานก็ยังมีอยู่ ขาย ของขายของ
ใครแบบ ใครแบบปุ๊บปั๊บเฮ้ย อยากจะมาดูมาได้เลยที่หน้างานมีขายบัตรรับรอง
อืม ใช่จ้ะ
มากันเยอะๆนะครับ
See you นาโกย่าครับน้องชาย
See you
โอเคครับ ได้เลยพี่จิมสู้ๆนะพี่จิม วันนี้พักผ่อนเต็มที่ครับ
ครับ
เดี๋ยวไป ขอความช่วยเหลืออีกอุ๊ยอะไรวะ
ครับ เฮ้ยมาได้ไงอะ
อุ้ยทำไมฉันไม่พูอ่ะ อุ้ยมันต้องทำท่านี้แน่เลยอ่ะ
ออก มาทำท่า
bye bye เจอ see you ครับ
บาย
บ๊ายบาย
ไม่มีแล้วอ่ะ see you ครับ
บ๊ายบาย
bye bye ครับ โอเคเจอกัน bye bye พี่จิมน้องซี
บ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เกาหลีเนาะ เรา นี่ ปิดยัง
ยัง
เจอกันเกาหลี
ครับ
พรุ่งนี้เจอกันนะครับใครที่จะมาเจอพวกเรานะครับ See you ครับ
See you ครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย